เป็นสีดำด้านจะดูดุนะครับแต่ถ้าทำเป็นสีดำเงาเนี่ยรถจะดูพรีเมียมดูแพงมากขึ้นแต่ว่าอย่างที่บอกคือกล้องถอยจอดเขามีให้นะไฟท้ายเป็นฮาโลเจนเนาะแล้วก็กันชนท้ายจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้ประมาณนี้เลยนะครับโอเคกระทิงลิงแรดไม่ใช่ลิงไม่มีแรดอย่างเดียวนะก็เป็นอย่างที่บอกคือคุมโทนนะยังคุมโทนอยู่เป็นดำด้านตัดดำเงาสวยนะครับถ้าจับคู่กับล้อแม็กที่มีขนาด 20 นิ้วนะครับออฟเซ็ตขอเป็นไม่ล้นนะไม่ล้นนะ สวัสดีครับตั้มพระนครฟอร์ดเกษตร-นวมินทร์นะครับวันนี้เราอยู่กับตัว XLS ก่อนจะรีวิวมาบอกตอนก่อนเลยว่าคันนี้เรากำลังเตรียมไปส่งมอบให้กับลูกค้า FC หนองคายแต่ว่าคันนี้มันหล่อจัดเลยนะครับก็เลยจะมารีวิวให้กับ FC ท่านอื่นได้ชมเป็นแนวทางในการแต่งสไตล์ของ FC จากจังหวัดหนองคายนั่นเองพี่ลูกหมูเนาะก็โอเคเดี๋ยวมาดูรายละเอียดการตกแต่งสำหรับดำเงาตัดดำด้านจัดทรงยก2ใส่120เขาแต่งอะไรเพิ่มเติมกันเข้าไปต้องบอกก่อนว่าวันนี้เป็นสถานที่ที่อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยครับตอนนี้เรามารีวิวกันอยู่นอกสถานที่นิดนึงมาโอเครายละเอียดของคันนี้มีอะไรกระจังหน้าก็เป็น Raptor V6 อันนี้เป็นมาตรฐานยาสากลมาตรฐานสากลอยู่แล้วนะครับเป็นอะไรที่เป็นสามัญมากๆแล้วก็เท่ลงตัวไม่ต้องคิดมากนะครับเป็น FORD ใหญ่ๆแบบนี้นะครับสีทำได้แต่ว่าโทนการแต่งของคันนี้อย่างที่บอกคือเป็นดำด้านตัดดำเงาเลือกกระจังหน้าเป็น FORD สีดำด้านนะมาพร้อมกับไฟ mini light 3ดวงแบบนี้ request ได้นะครับชอบขาวเลือกขาวชอบส้มเลือกส้มก็แล้วแต่ความต้องการเลยไฟหน้า C-Cam เรามีมาให้เรียบร้อยนี่เป็นมาตรฐานสำหรับ XLS นะเป็นไฟหน้า LED มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับทางด้านล่างจะเห็นว่าจะมีความใหญ่แล้วก็ความเต็มของมิติตัวถังมากยิ่งขึ้นนั่นคืองานชุดแต่งของสำนักวายนั่นเองสามารถทำสีได้ดำเงาดำด้านหรือสีอื่นก็ได้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกคือเลือกทำเป็นสีดำด้านเป็นสีดำด้านจะดูดุนะครับแต่ถ้าทำเป็นสีดำเงาเนี่ยรถจะดูพรีเมียมดูแพงมากขึ้นแต่ว่าอย่างที่บอกคือสไตล์การแต่งของคันนี้จะเป็นดำด้านตัดดำเงาเลยเลือกเป็นสีดำด้านนะครับให้ดูลุคออกมาเป็นแนวโหดๆแล้วก็มีความเป็นสปอร์ตผสมผสานลงตัวอยู่ด้วยนั่นเองอ่ะโอเคด้านบนครับด้านบนเป็นสกู๊ปทรงฟิตรูปม้ามัสแตงเนาะอย่างที่บอกเลยเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าลงตัวอยู่แล้วเป็นสกู๊ปทรงฟิตเต็มบานนะครับก็เลือกทำโลโก้ได้นะครับเป็นม้าแต่เป็นม้ากระทิงลิงแรดไม่ใช่ลิงไม่มีแรดอย่างเดียวนะก็เป็นอย่างที่บอกคือคุมโทนนะยังคุมโทนอยู่เป็นดำด้านตัดดำเงานะครับเต็มฝากระโปรงแบบนี้ป้องกันเศษหินเศษดินกระเด็นกระดอนที่จะทำอันตรายให้กับฝากระโปรงอีกทั้งยังทำให้มิติของฝากระโปรงเนี่ยดูใหญ่แล้วก็ดูมีความบึกบึนมากยิ่งขึ้นเองเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันต่อโอเคด้านข้างเราบอกว่าเป็นคิ้วซุ้มล้องาน Y นะครับต้องบอกว่าคิ้วซุ้มล้องาน Y เนี่ยเป็นงานที่ได้รับความนิยมมากจะมาในเซตคือรับกับในส่วนของคางด้านหน้าเนาะก็ล้อกันมาแล้วก็รับกับคิ้วซุ้มล้อตัวนี้เลือกทำสีได้นะอย่างที่ผมบอกไม่ว่าจะเป็นดำด้านหรือดำเงานะครับก็ใหญ่ที่สุดแล้วนะตัวนี้คิ้วล้อซุ้ม Y เนี่ยผมแนะนำสวยนะครับถ้าจับคู่กับล้อแม็กที่มีขนาด 20 นิ้วนะครับออฟเซ็ตขอเป็นไม่ล้นนะไม่ล้นนะแต่ถ้าขยับเป็น 44 มันจะล้นออกมาจากคิ้วซุ้ม Y ก็อาจจะขับขี่ด้วยความ ไม่สบายใจแล้วกัน แบบนี้ขับขี่ปลอดภัยสบายใจตำรวจไม่เรียกแน่นอนนะครับ เป็น Offset 18 หรือ 24 ก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นแม็กขอบ 20 เนาะของค่าย B Protect เป็นคล้ายๆเหมือนดาวกระจายสีบรอนซ์เงินแบบนี้เนาะแล้วก็รัดด้วยยาง เป็นยาง MT เลยของค่าย Cross Leader เขา oversize ด้วย 33 2.5 R 20 33 คือความสูงจากพื้นจนถึงด้านบนเนี่ยคือ 33 หน้ากว้างนะครับอยู่ที่ 12.5 หน้าแม็กความกว้างอยู่ที่ 9 นิ้วนะครับ จัดทรงเป็นสไตล์ออฟโรดคือยกความสูงเพิ่มขึ้น 2 นิ้วนะใส่ปีโน่ของค่าย Profender มาให้เรียบร้อยแล้วก็คือรองก้อนหนุนที่หัวเบ้าโช้คนั่นเอง จะสังเกตเห็นว่าฟิล์มเราติดให้เรียบร้อยกันสาดราวหลังคาอ่ะราวหลังคาก็ติดให้นะ เป็นยังคงคอนเซ็ปต์เป็นสีดำด้านแบบนี้ก็เข้ากันนะครับ ด้านข้างเนี่ยสติกเกอร์ไม่มีเลยสไตล์การแต่งของFC ท่านนี้ก็คือพี่ลูกหมูเนี่ยเขาจะเน้น clean clean เรียบๆนะครับก็ส่วนตัวผมก็ถือว่าเฮ้ยโอเคลงตัวนะ ผมชอบแบบนี้นะ แต่ว่าถ้าใครชอบมีสติกเกอร์หน่อยก็แล้วแต่ชอบแล้วแต่ความต้องการจัดให้ได้หมดบันไดข้างมีมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายคิ้วคิ้ววายล้อนะก็เรียบร้อยมาแล้วด้านท้ายก็ จริงๆด้านท้ายจะเป็นเดิมๆเนาะกล้องถอยจอดเขามีให้นะไฟท้ายเป็นฮาโลเจนเนาะแล้วก็กันชนท้ายจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้ประมาณนี้เลยนะครับโอเค ต้องบอกว่าผมนิยามของการแต่งสไตล์แบบนี้ก็คือว่าง่ายๆเบาๆนะครับแล้วก็ดูไม่เบื่อนะครับแล้วที่สำคัญคือมันดูสปอร์ตแล้วก็แอบโหดนิดนึงนะก็จะเป็นสำหรับการแต่งแบบนี้ก็ขอให้เป็นแนวทางสำหรับ FC ท่านอื่นที่อยากได้แล้วก็ชอบสไตล์การแต่งที่เป็นชุด wide ทรงแบบนี้clean clean นะครับก็สามารถโทรหาผมได้ที่เบอร์ 066-8196956 ตามพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์เช่นเคย เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ฟรี แล้วก็ส่งรถให้ถึงหน้าบ้านแบบของ FC ท่านนี้ที่หนองคาย เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางกันไปนะครับ ก็ก่อนจากลากันไปฝากกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์นะเซฟคลิปโปรดกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากลาไปก่อน สวัสดีครับ